โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher เอส ทู อยู่กับผมครูต้วย ห้าสิบหก มม และนี่ก็เป็นการฝากขายรหัสอีกเช่นเคยครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะฝากขาย ไอ ดี Free Fire รหัส Free Fire ก็สามารถทักเพจมาได้เลยครับนะมีอัตราค่าบริการค่าฝากเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่จะขายเท่านั้นครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่คุณนะครับนำราคาที่คุณจะขายตั้งราคาที่คุณอยากจะขายในใจเลยครับคุณอยากจะฝากเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นร้อย ก็ได้เหมือนกันครับเพียงแค่คุณโอนเงินค่าฝากเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่คุณอยากจะฝากขายครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนะถ้าใครอยากฝากขายเตรียมเงินค่าฝากไว้ให้เรียบร้อยนะครับเมื่อฝากขายแล้วนะครับจากต้องการยกเลิกการฝากขายนะครับจะไม่ได้เงินคืนทุกกรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะทำคลิปแล้วหรือไม่ทำคลิปนะครับหรือว่าคุณเอาไปทำติดยืนยันหรือว่าคุณโดนแฮ็กโดนเกลียนมานะครับหรือว่า ไอ ดี เข้าไม่ได้นะครับนะจะไม่ได้เงินคืนทุกกรณีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากจะฝากขายนะครับคิดดีๆก่อนโอนเงินค่าฝากนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อรหัส Free Fire นะครับก็สามารถทักเพจมาได้เลยครับอันดับแรกเนี่ยนะครับนะให้คุณดูที่รหัสสินค้านะครับนะว่ามันรหัสสินค้าอะไรราคาเท่าไหร่เชื่อมอะไรนะครับเมื่อคุณถูกใจรหัสสินค้านั้นนะครับให้คุณเข้าไปดูที่ใต้ description ครับโดยกดตรงลูกศรนะครับมันก็จะมีข้อมูลเลื่อนลงมานะครับว่ามีกี่รหัสนะครับส่วนมากหนึ่ง หนึ่งคลิปเนี่ยก็จะมีประมาณ เจ็ดถึงแปด รหัสนะครับก็ดูว่ารหัสนั้นราคาเท่าไหร่นะครับมันยังอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่ารหัสนั้นมันลดราคาแล้วหรือยังครับหรือว่ามันขายออกแล้วหรือเปล่านะครับนะก็สามารถทักเพจมาได้เลยครับถ้ามันยังอยู่นะครับทุกคนก็ลองกดเข้าไปดูใต้คลิป description ก่อนนะครับค่อยทักเพจมาแล้วก็เมื่อคุณถูกใจรหัสสินค้านี้นะครับคุณก็แคปหน้าจอมานะครับแล้วก็ส่งมาให้ดูครับว่ามันยังอยู่หรือเปล่านะครับเพื่อถามความแน่ใจอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนสำหรับคนที่ถามมาว่ามีผ่อนมีจองไหมมีครับทุกคนครับอ่านกฎให้ดีนะครับการผ่อนการจองเนี่ยนะครับก็คือผ่อนครบถึงจะรับรหัสนะครับหนึ่งจ่ายค่าผ่อนหรือว่าจองเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะครับไม่รวมกับค่ารหัสครับหนึ่งร้อยบาทนี้เป็นการเปิดบัญชีที่คุณอยากจะผ่อนอยากจะจองนั่นเองครับนะไม่รวมกับค่ารหัสอย่างเช่นรหัส หนึ่งพัน บาทเนี่ยคุณอยากจะผ่อนคุณก็โอนมาหนึ่งร้อยบาทก่อนนะครับแล้วคุณค่อยผ่อนให้ครบ หนึ่งพัน บาทครับสองต่อไปนะครับผ่อนจองได้ไม่เกินสามสิบวันครับคุณอยากจะผ่อนเท่าไหร่ก็ได้วันละหนึ่งบาทสองบาทสามบาทก็ได้ครับเพียงแค่อย่าเกินสามสิบวันนะครับสามเมื่อครบกำหนดสิ้นสุดวันผ่อนแล้วนะครับถ้าจ่ายไม่ครบก็ถือว่าสละสิทธิ์นะครับเมื่อครบสามสิบวันแล้วถ้าคุณยังผ่อนไม่ครบจ่ายไม่ครบเนี่ยเงินที่คุณโอนมาถือว่าสละสิทธิ์นะครับทางเราจะไม่ได้คืนเงินทุกกรณีนะครับสี่ยกเลิกการผ่อนหรือว่ายกเลิกการจองหรือว่าเปลี่ยน ไอ ดี ในการผ่อนการจองเนี่ยก็จะไม่ได้เงินคืนเช่นกันครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากจะผ่อนอยากจะจองรหัสสินค้าไหนคิดดีๆก่อน ผ่อนก่อนโอนเงินนั่นเองครับสำหรับใครที่สนใจปั๊ม rank Free Fire นะครับทางเพจของเราก็มีบริการปั๊ม rank ด้วยนะครับจะปั๊มตั้งแต่ rank Plat หนึ่งนะครับจนถึง rank แดง สามพันสองร้อย นะครับอัตราค่าบริการก็ที่ขึ้นอยู่ตามรูปนี้เลยครับถ้าใครสนใจก็ลองทักถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับและสำหรับใครที่ต้องการเติมเพชร Free Fire นะครับทางเพจของเราก็มีบริการเติมเพชร Free Fire ครับอัตราค่าบริการก็ตามนี้เลยนะครับเพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้นนะครับนะทางเพจของเราจะใช้แค่ ยู ไอ ดี นะครับจะไม่มีการเติม Mail Pass นะครับเนื่องจากว่า Mail Pass เนี่ยมันราคาถูกก็จริงครับแต่ว่ามันมันเสี่ยงต่อการโดนเกลียนนั่นเองครับก็สามารถทักเพจมาเลยครับนะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเติมเพชร Free Fire ครับเพชรเข้าเร็วมากๆครับทุกคนครับถ้าผมอยู่หน้าถ้าผมอยู่หน้าคอมเนี่ยเพชรเข้าแบบไม่เกินหนึ่งนาทีอ่ะครับทุกคนก็ตามนั้นเลยนะครับก็สามารถทักเพจมาได้เลยนะครับโอเคครับอยู่กับหน้าสินค้าสามเก้าสามหกครับเก้าสามหกในราคา หนึ่งพัน บาทเชื่อม Facebook ครับมาด้วยเลเวลหกสิบสองไลท์หนึ่งแปดเก้าหกสิบขั้นสูงก็ตามนี้กันเลยทีเดียวครับไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครครับ หนึ่งพัน บาทนะครับนะอาวุธปืนกันก่อนเลยนะครับมานี่ครับนี่ครับมี เอ็ม โฟร์ เอ เค ของเราครับไม่ว่าจะเป็น เอ เค ตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับบูเฟมดาโก้มังกรขาวครับทุกคนครับ เอ็ม สิบสี่ สกากอซ่าฟาร์มาส เอ็กซ์ เอ็ม แปด เอ็น เก้าสี่ นะครับนะแล้วก็ เอ ยู จี skin นี้เป็นไงครับนะมีแต่แบบปืนหายากๆอ่ะเออ เอส เค เอส ครับทุกคนครับนะนี่ เอ็ม สองสิบเก้า เอ็ม หกสิบ เอส เอ็ม จี ที่ ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ วี เอ บี ศูนย์ พี เก้าสิบ จี สิบห้า Thompson shotgun ก็นี่เลยนะครับทุกคนครับนะสเปซแล้วก็นี่เป็นไง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ถาวรผมคิดดูว่านะครับนะแค่ปืนเนี่ยก็คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วนะครับทุกคนเออนะครับไปดูกันที่สไนปง sniper ขาก็แปด เอ็ม แปดสอง บี พิสตันของเราก็ตามนี้มาลีกระทะมีหัวตัดไม้เบสบอลคาตานะระเบิดมืออีกสิบสี่รูปแบบไอบอลอีกสิบอันนะครับทุกคนอาร์เธอร์ของเราก็ตามนี้ในราคา หนึ่งพัน บาท ไปดูกันที่หน้าโปรไฟล์ครับทุกคนเลเวลหกสิบสองไลท์นะครับอันนี้ดูแล้วนะครับไปดูกันที่ตัวละครครับตัวละครของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบุฟฟ่าโคโนอัลโลกตัวละครหลักตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวไปดูกันที่แฟชั่นหัวของเราครับนะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยครับนะโอนามิครับนะทรงผมของแบบเลซี่ล็อกซี่นะครับจะขาวด้วยแดมอุ้ยนะครับนะชุดเซ็ตตัวนี้ก็มีมาให้ครับทุกคนครับในหัว bar1 ของเราใส่แล้วที่ใส่แล้วแรแน่นอนนะครับนะไปดูกันที่แฟชั่นแว่นตรงแว่นตาครับมิสเตอร์นัทแคคเกอร์ว่า หนึ่งพัน บาทผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับนะถ้าใครสนใจก็สามารถทักเพจมาได้เลยครับนะสำหรับใครที่สนใจซื้อสนใจฝากขายเนี่ยสำหรับใครอยากฝากขายนะครับก็สามารถทักเพจมาได้เลยครับค่าฝากมีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับฝากคลิปลงคลิปวันต่อวันเลยนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้คิวมันน้อยนะครับทุกคนครับนะสำหรับใครอยากฝากก็ เอามาฝากได้เลยนะครับทุกคนครับมาดูกันที่แฟชั่นของกางเกงกางกงกางเกงรองทงรองเท้าของเราก็นี่กางเกงบุรุษปริศนงปริศนาครับก็จะตามนี้กันเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับว่าในตัว speed running ครับนะก็ตามนี้อื่นครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วคริสตัลอะไรต่างๆครบเซตกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนไปดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงครับในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับทุกคนครับนี่ก็จะตามนี้เลยนะครับทุกคนครับ สำหรับใครอยากซื้อนะครับนะสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วนะครับนะก็สำหรับใครที่โอนเงินแล้วนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยสมัครอีเมลใหม่มานะครับอีเมลใหม่นั่นเองครับนะเพื่อที่จะนำมาเชื่อมกับรหัสนี้นะครับนะอีเมลใหม่ผมบอกว่าใหม่ก็คือสมัครใหม่อ่ะเออนะครับนะเมลไหนก็ได้ที่ไม่มีเฟซนั่นเองนะครับในการซื้อขายรหัสเนี่ยผู้ขายนะครับผู้ขายเขาจะมักถามว่าเออสมัครเมลใหม่มานะครับนะก็เออก็เอาอีเมลที่ไม่มีเฟซนั่นเองครับไปดูกันที่คู่หูตัวละครครับคู่ตัวละครของเราไม่ว่าจะเป็นนกฟินงฟินิกอะไรต่างๆครบเซตครับคอลเลกชันท่าทางก็ตามนี้เลยนะครับตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวนะครับในกระเป๋าสปายสุดเท่สุดแรงโอ้โหปีกขาวก็มีครับทุกคนครับนะกล่องดวงใจยานพาหนะครับนี่ตึงๆแรงๆครับนะยานพาหนะตัวนี้เลยนะครับสกายวงสกายวิงแอร์บอร์ดครับลมชูชีพภาพพื้นหลังรูปภาพแล้วก็ตาของเราก็ตามนี้ครับในราคา หนึ่งพัน บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า เก้าสามเจ็ด ในราคา สองพันห้าร้อย บาทเชื่อม Facebook นะครับนะ สองพันห้าร้อย บาทเชื่อม Facebook มาด้วยเลเวล หกสิบสอง ไลท์ สาม สอง หนึ่ง สี่ สิบ ขั้นสูงก็ตามนี้กันเลยทีเดียวนะครับ นะไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครครับ ไม่ว่าจะเป็นวูฟ่าอโลกไฮโตอูนะครับนี่ครับนะมาวูฟ่าก็ตึงๆแรงๆกันเลยครับทุกคนครับชุดจราชนสีเหลืองที่บอกเลยว่าไม่มีใครมีมาก่อนนะครับนะมาดูกันที่แฟชั่นหัวเลดลงเลดไลน์ของเราครับเยอะแยะมากมายกันเลยเดียวหัวบลูแมริโอเนตครับหัวส้ม bar1 ของเราก็มีมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนครับไปดูกันที่แฟชั่นแว่นตรงแว่นตากันบ้างครับนี่ครับแมสเก็บทรงนิดนึงครับใส่แมสเก็บทรงนิดนึงก็มีมาให้นะก็ตามนี้เลยครับแว่นตรงแว่นตาสุดเท่สุดแลของเรานะครับนะเซ็ตแอสตันบิทผมว่า สองพันห้าร้อย บาทเนี่ยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับนะได้ของแรขนาดนี้ไปดูที่แฟชั่นหน้ากากครับเสื้อผ้าหน้าผมของเราก็ตามนี้เลยนะครับนะ ตึงๆแลกล้ามเจปูรั่วไบโอเอนจินอะไรต่างๆครับทุกคนครับ Purple Tap ของเรา นะครับนะแล้วก็นี่ชุดเจ้าชายครับนะสำหรับใครที่ชื่นชอบชุดเจ้าชายเนี่ยก็จัดไปหัวเจ้าชายก็ตึงเหมือนกันนะก็เห็นหลายคนเอามาใส่ให้ลงไฮไลท์เหมือนกันนะครับ ก็ตามนี้ครับเลดลงเลดไลน์ของเราสำหรับใครที่สนใจเนี่ยจัดไปวัยรุ่นนะครับนะไปดูกันที่แฟชั่นกางกงกางเกงครับ นี่มันก็ของแรงกันหมดนั่นแหละครับทุกคนครับนั่นแล้วแต่ใครที่ชอบไม่ชอบนะครับนี่กางเกง เขาเรียกว่ากางเกงโครงกระดูกใช่ไหมหลายคนพี่ครับพี่มีกางเกงโครงกระดูกไหมนี่แหละครับกางเกงโครงกระดูกนะครับนะก็ลองหาดูนะครับสำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี ไหนนะครับนะแพ็กเกจตัวละครบัตรเพิ่มอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วคริสตัลอะไรต่างๆครบเซตกันเลยเราไปดูกันที่คู่หูตัวละครของผู้หญิงกันบ้างนะครับทุกคนครับนี่เลยครับตัวละครของผู้หญิงก็ตึงๆแหลกๆกันเลยทีเดียวหัวเมกะเกิลครับ นะเมกะเกิลก็มีแค่หัวครับนะปกติเขาก็ใส่กันแค่หัวนะปกติเขาไม่ได้ใส่กันทั้งชุดนะครับทุกคนครับบางอย่างเนี่ยนะครับนะบางอย่างเราก็อยากได้เสื้อบางอย่างก็อยากได้กางเกงชุดนี้ยากุซ่าก็อยากได้กางเกงใช่ปะเมกะเกิลก็อยากได้แค่หัวขนาดตีนหมียังอยากเอาแค่รองเท้าเลยชุดหมีใช่ไหมทุกคน ก็ตามนี้เลยครับนะมาดูที่แฟชั่นกางเกงครับ นะ สองพันห้าร้อย บาทนะครับทุกคนครับถ้าใครสนใจก็ทักเพจมาได้เลยนะครับนะสำหรับใครอยากฝากขายก็สามารถก็จิครับทุกคนครับก็จิโอมีแต่ของแรนะเอาจริงๆนะครับนะไปดูที่คู่หูตัวละครครับ นี่นะครับนะไม่ว่าจะเป็นนกฟินงฟินิกครับเลเวลเจ็ดกันเลยทีเดียวคอลเลกชันท่าทางท่าดันพื้นท่าไก่ก็ถือว่าแรงเหมือนกันนะครับนะก็น้อยนักน้อยหนาครับเอาไปเต้นใส่แบบนี้เลยท่ามอเตอร์ไซค์ The Biker กระเป๋าสะพายครับทุกคนกล่องดวงใจยานพาหนะ airboard ร่มชูชีพนะครับทุกคนครับนะภาพพื้นหลังรูปภาพต่างเราไปดูที่อาวุธปืนกันบ้างครับ สองพันห้าร้อย บาทได้อะไรกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ เอ เค ครับทุกคนครับ เอ็ม สิบสี่ สกาครับ ก็จะตามนี้สกาไททันสองกระบอกเลยนะครับกอซ่าฟาร์มัส เอ็กซ์ เอ็ม แปด ลั่น สอง เอ็น ก็สี่ปืนพลาสมากัน เอส เค เอส ครับทุกคน เอส วี ดี เอ็ม สองสี่เก้า นะครับนะ เอ็ม หกสิบ เอส เอ็ม จี ที่ ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ วี พี สี่สิบ พี เก้าสิบ อะไรต่างๆครับครบเซตกันเลยทีเดียวครับนะ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ครับลูกซองยาวสเปซครับทุกคนสไนปงสไนเปอร์นะครับพิสตันของเรามาลีกระทะมีหัวตัดไม้เบสบอลคาตานะ ครับทุกคนครับฟิตของเราระเบิดมือสิบสี่รูปแบบไอวอลสี่อันอาร์เธอร์ของเราก็ตามนี้ครับหน้าไม้ เอฟ สิบเก้า Gatling ในราคา สองพันห้าร้อย บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า เก้าสามแปดในราคา ห้าร้อย บาทเชื่อม Facebook นะครับ นะมาด้วยนะครับเลเวลห้าสิบสามไลท์สี่แปดเก้าแล้วก็สิทธิ์การส่งก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถทักเพจมาได้เลยครับนะสำหรับใครสนใจผ่อนสนใจจองเนี่ยการผ่อนการจองนะครับทุกคนครับนะเพียงแค่คุณเนี่ยนะครับนะเขาเรียกว่านะครับนะถ้าคุณจะผ่อนนะครับนะคุณก็แบบว่าโอนเสร็จปุ๊บแล้วก็คุณก็แจ้งสลิปไว้ในแชทเลยนะครับนะแจ้งสลิปไว้ในแชทแล้วผมก็จะไปรวมนะครับว่าคุณเนี่ยจ่ายมาเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่จ่ายมาเท่าไหร่แล้วนะครับเพียงแค่คุณโอนค่าผ่อนเสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะไปรวมราคาให้นั่นเองนะครับทุกคนครับนะบางทีผมก็ไม่ได้ตอบทุกคนเลยนะครับนะไปดูที่แฟชั่นตัวละครครับนะก็นี่ครับโอโคโนอัลโลกฮาริโตะครับวูฟ่าตัวละครหล่อๆเท่ๆตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับแฟชั่นเสื้อผ้าเสื้อผ้าหน้ากากของเราครับไม่ว่าจะเป็นมิสเตอร์นัทแคคเกิลครับนะหัวคาบุกิที่หลายคนตามหาบอกเลยว่าห้าร้อยบาทผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดนี้นะครับ มาด้วย เอ็ม พี สี่สิบ The Cobra ครับ เอ็ม พี สี่สิบ The Cobra ก็บอกละห้าร้อยเลยนะเอาจริงๆนะครับนะสำหรับใครที่เคยสุ่มนะหมดตู้หมดไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะครับ หนึ่งพันหกร้อย เพชรก็เป็นเงินประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย บาทนั่นเองครับไปดูกันที่แฟชั่นคู่หูเคลลี่กันบ้างครับนะตัวละครเคลลี่ครับทุกคนครับนะแว่นตรงแว่นตาของเรานะครับนะเสื้อผงเสื้อผ้าหน้าผมของเราก็ตามนี้อุ้ยเสื้อแรงแดงซีซั่นสิบแปดครับซีซั่นสิบ ยี่สิบก็มีครับแสดงว่า ไอ ดี นี้ก็เคยขึ้นแรงๆเหมือนกันก็ตึงเหมือนกันนะครับทุกคนครับนะแฟชั่นรองทงรองเท้าเป็นไงขนาดของแค่นี้ขึ้นแรงๆได้คิดดูแล้วกันว่าฝีมือจริงๆของมันไม่เกี่ยวนะครับมันอยู่ที่ฝีมือทุกคนจริงๆมาดูที่แฟชั่นการแต่งตัวตัวละครของเรา คู่หูตัวละครนะครับทุกคนครับนะก็ตามนี้เลยครับสำหรับใครที่สนใจผ่อนสนใจจองเนี่ยนะครับนะถ้าคุณผ่อนมาแล้วคุณอยากจะจ่ายค่าผ่อนคุณก็โอนเงินแล้วก็ทิ้งสลิปไว้นะครับนะก็โอนครบ จ่ายครบก็ได้รับรหัสเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรมากมายครับคอลเลกชันหน้าทางกระเป๋าดวงใจครับยานพาหนะสกายวงสกายวิงแอร์บอร์ดของเราครับทุกคนครับร่มชูชีพภาพพื้นหลังรูปภาพตาของเราก็ตามนี้ก็เลยทีเดียวมาดูกันที่อาวุธปืนครับอาวุธปืนของเราไม่ว่าจะเป็นตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนะนี่ เอ็ม โฟร์ ครับ เอ เค ครับกอซ่าฟาร์มัส เอ เอ็น เก้าสี่ ของเราก็มีมาให้นะครับฟาร์มัสครับทุกคนครับนะนี่เรียกเอาเลยนะครับก็มี skin ปืนให้เล่นด้วยนะครับเนี่ย เอ เค นะครับทุกคนครับ เอ็ม สองสี่เก้า เอ็ม หกสิบ skin ถาวรกันเลยทีเดียว นะครับ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ เอ็ม พี ศูนย์ คอบบ้า skin นี้ทั้งหมดห้าร้อยนะครับจริงๆนะครับ เอ็ม พี ศูนย์ shotgun ของเราครับนะก็เยอะแยะมากมาย M R เอ ดับเบิลยู เอ็ม แปดสอง บี ครับพิซซ่าของเรามาลีกระทะมีนอตัดไม้เบสบอลครับฟิตของเรา ระเบิดมือหกรูปแบบไอวอลหนึ่งอันอาร์เธอร์ของเรามาด้วย เอ็น สิบเก้า ในราคาห้าร้อยบาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับร้านสินค้า เก้าสามเก้า ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเชื่อม Facebook ครับทุกคนครับมาด้วยเลเวลห้าสิบหก ไลท์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้กันเลยทีเดียวมาด้วย rank แดงยี่สิบห้าดาวนะครับทุกคนครับ rank แดงยี่สิบห้าดาวเลยละกันครับไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครของเราครับไม่ว่าจะเป็นเคนลงเคนลี่ครับไฮยาโตะแม็กซงแม็กซิมอะไรต่างๆครบเซตกันเลยทีเดียวครับกางเกงปะตงปะโตนะครับกล้ามดำผู้หญิงของเราไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครครับของผู้ชายกันเลยครับมาหน่อยตัดภาพไปที่ไฮยาโตะครับนะชุดเต่าในตำนานครับเต่าตะหนุกของเรานะครับแฟชั่นตาดงตาแดงของเราก็มีมาให้เหมือนกันนะครับออฟแบ็กออฟไบออฟแบ็กครับกล้ามดำของเราก็ตามนี้เลยนะครับในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุ้มค่าคุ้มราคาพร้อม skin ปืนเยอะแยะมากมายเลยค่อยไปดู skin ปืนนะครับไปดูที่แฟชั่นครับ heroic นี่เป็นไงเสื้อของเราครับกล้ามดำนะครับนะก็มีมาให้สำหรับใครที่อยากเอาไปปั้นเนี่ยบอกเลยว่าไปต่อกันได้ยาวๆสวยๆเลยแล้วกันครับทุกคนครับนะไม่หมดเยอะครับบอกเลยว่ากางเกงปาโตเนี่ยนะครับทุกคนครับก็โหยกางเกงหนึ่งตัวเนี่ยก็หมดเยอะแล้วนะครับทุกคนครับไปดูที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงครับ นี่เลยนะครับทุกคนครับนะชุดทรงชุดเซ็ตครับ แฟชั่นตาดงตาแดงครับนะหัวกล้ามดงกล้ามดำของเราวันนี้ครับซูเหมยฟางสกาเลตเฟมหัว APELAPATO ครับทุกคนสำหรับใครที่สนใจปลาปะโตนะก็ตึงๆแรงๆครับนี่เสื้อแรงดงแรงแดงครับนะ ไม่รู้ว่าเสื้อแรงแดงซีซั่นต่อไปนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับเขาเขาบอกว่าเป็นเอซุดหรือเปล่านะครับคล้ายๆเอซุดนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ตามนี้ครับขอให้เสื้อแรงๆให้มันเท่ๆหน่อยเถอะนะครับทุกคนครับนะทำอะไรออกมาก็ไม่รู้เนาะเสื้อแรงๆเดี๋ยวนี้นะครับนำตัวที่คู่หูตัวละครครับ มันจะเป็นนกฟินิงฟินิกครับทุกคนครับเลเวลเจ็ดกันเลยทีเดียวคอลเลกชันท่าทางครับทุกคนครับท่าหมัดไฟสตามะแน่นอนว่านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้หมัดไฟสตามะกระเป๋าสะพายครับทุกคนครับกล่องดวงใจยานพาหนะแอร์บอร์ดล่มชูชีพนะครับทุกคนครับภาพพื้นหลังรูปภาพตาของเรานะครับได้หมัดไฟสตามะด้วยนะครับหมัดไฟเนี่ยหมัดก็ห้าร้อยแล้วจริงๆนะ skin ปืนครับทุกคนครับ skin ปืนหลักครบนะ เอ็ม โฟร์ เอ เค เอ็ม สิบสี่ ครับสกาอันนี้ก็บอกละห้าร้อยแล้วนะครับทุกคนครับกอซ่าฟาร์มัส เอ็กซ์ แปด เอ็น เก้าสี่ พาราเฟล skin นี้เป็นไงโคตรสวยงามครับทุกคนครับนะนี่ เอ็ม หกสิบ ก็มีคิดดูแล้วกันหมดเท่าไหร่ทุกคนคิดว่ามันจะหมดเท่าไหร่เอานะครับนี่เป็นรูปเต่านะครับรูปเต่ารูปเต่านะครับนะ ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ เอ็ม พี ศูนย์ พี เก้าสิบ นะครับ จี สิบห้า ก็ตามนี้ครับนี่เป็นไง skin ปืน อี โว อันนี้ก็บอกละห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับทุกคนครับนะสไนปง sniper pistol ของเรามาลีกระทะนะครับมีนอนตัดไม้เบสบอลนะครับนะฟิตของเรามาได้หมัดจริงจังหมัดนี้มันยังกลับมาขายแน่นอนครับของแรไปที่เรียบร้อยครับนะอ่าไอซ์บอลแล้วก็ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า สองกระบอกในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าใครสนใจก็สามารถทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า เก้าสี่ศูนย์ ในราคา ห้าร้อย บาทเชื่อม Facebook นะครับทุกคนครับมาด้วยเลเวล อ่าสามสิบเก้าไลท์หนึ่งห้าศูนย์ สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนะเป็นไงสิทธิ์ขั้นสูงแบบว่าขั้นเหลืองเตอร์อ่ะโอ้โหเอาไปปั้นต่อได้เลยนะครับไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครของเรามันจะเป็นเคลลี่โคโน่บุฟฟ่าตัวละครหล่อๆเท่ๆอุ้ยโคตรเท่เหมือนกันนะจริงๆนะนี่ชุดเต่าตะหนุครับนะทรงผมเป็นไง ว่าคุ้มนะโอ้โหเป็นไง ว่าคุ้มนะเอาจริงๆนะครับนะนี่เป็นไงมันจะเป็นซีบ้าครับทุกคนครับมังกรมังกรเป็นไงครับ หมีเออนะครับ ตามนี้ครับทุกคนเออนะครับนะ ชุดเต่าของเราครับทุกคนครับก็ตามนี้เลยครับแฟชั่นกางกงกางเกงของเราไม่ว่าจะเป็นรองทงรองเท้าก็เลือกใส่กันเลยครับทุกคนครับผมบอกเลยว่า ไอ ดี นี้โคตรตึงนะครับนะในราคาห้าร้อยบาทเองนะครับบัตรเพิ่มอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เขียวเป็นไง พิมพ์เขียวโคตรเยอะอะครับทุกคนครับไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับความผู้หญิงเขาสามารถตึงๆแรงๆครับไม่ว่าจะเป็นชุดนี้ชุดนี้เป็นชุดอะไรวะอันนี้ไวท์เคนอันนี้ ผมอาจจะแบบ ไม่ได้สุ่มกิจกรรมครับซูเหมยฟางสกาเลตเฟรมเป็นไงผมว่าห้าร้อยบาทผมว่าคุ้มนะเอาจริงผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับทุกคนครับไปดูกันที่แฟชั่นเสื้อผงเสื้อผ้าของเราก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนะมาดูกันที่แฟชั่นรองทงรองเท้าครับนะไปดูกันที่คู่หูตัวละครครับชุดเยอะนะครับห้าร้อยบาทได้ชุดขนาดนี้ผมบอกเลยว่าตึงๆแรงๆกันแน่นอนครับนะไม่ว่าจะเป็นท่าทงท่าทางครับ นี่เป็นไงครับนะถ้าลูกโป่งบุญญาแสดงว่าเป็นสายเติมแน่นอนครับนะเป็นไอดีที่เคยฝากขายไปแล้วนะครับนะแต่เขาก็แบบว่าเอ้ยเบื่อแล้วว่ะเบื่อแล้วก็นำมาฝากขายเหมือนเดิมได้นะครับนี่ครับนะเขาบอกว่าเอ้ยพี่ครับเล่นเบื่อแล้วแบบเอามาฝากขายแล้วก็หาซื้อ ไอ ดี ต่อไปประมาณนี้นะครับรูปภาพตาของเราโดยที่อาวุธปืนครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ ครับ เอ เค เอ็น เก้าสี่ ปืนพลาสมากันนะครับ เอส เค เอส ของเรานะครับ Machine เอ็ม หกสิบ ครับ เอ็ม จี ที่ ยู เอ็ม พี เป็นไง Grizzly Per Per Paper Cut นั่นเองครับทุกคนครับนะ Paper Cut เนี่ยปะ มันเป็น Paper Cut ก็คือ กล่องกระดาษตัดนั่นเองครับ เอ็ม พี ห้า เอ็ม พี ไฟว์ ครับ วี ดี พี ศูนย์ The Carnival ครับ shotgun ของเราลูกซองอีโวสีเขียวสเปซครับสไนปง sniper pistol ของเรามาลีกระทะมีตัดคาตนะสีเขียวด้วยครับฟิตของเราระเบิดมืออีกห้ารูปแบบไอวอลหนึ่งอันอาร์เธอร์ของเราก็ตามนี้ในราคาห้าร้อยบาทผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ